Closing cost คืออะไร ก็คือค่าใช้จ่ายในการปิดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ ก็อันนี้วันนี้จะมาคุยให้ฟังคร่าวๆนะคะสำหรับฝั่งผู้ซื้อเวลาที่ซื้อบ้าน มันจะต้องเตรียมสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า cash to close หรือว่าเงินสดที่เราจะเอาไปในวันปิด มันจะต้องมีสักนิดนึงละค่ะ แม้กระทั่งว่าจะเป็นเงินอย่างเช่นบางคนใช้ VA loan อย่างเงี้ยอาจจะไม่มีเงินดาวน์เลย เพราะฉะนั้นตรงแต่ว่าก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น อย่างเช่น ค่า loan origination นะคะ ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมของเงินกู้ ซึ่งโดยหลักๆก็อยู่ที่ราวๆ1%ของยอดกู้นั่นเอง แล้วก็ค่าtitle policy หรือ title insurance หรือว่าประกันกรรมสิทธิ์ของบ้านนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าคิดคร่าวๆ อย่างเช่นบ้านราคาสักประมาณ 3-4 แสนเหรียญเนี่ย ก็จะตกอยู่ที่ราวหลักประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เหรียญนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆ แต่ว่าราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับมูลค่าของบ้าน ซึ่งบริษัท Title Insurance ก็เป็นประกันชนิดหนึ่งแต่อย่างที่บอกมันเรียกว่าประกันกรรมสิทธิ์การถือครองนั่นเอง นะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบปกติของการซื้อขายบ้านที่นี่จะต้องมีตัวนี้ในการที่จะโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จะตามมาเนี่ยก็เช่น ค่า HOA ในการโอนกรรมสิทธิ์มันอยู่ที่ว่าตกลงกันว่าคนขายหรือคนซื้อจะจ่ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ในขั้นตอนการต่อรอง ซึ่งจะเป็นคนซื้อหรือคนขายจ่ายก็ได้ก็อยู่ที่ดีลแล้วก็อยู่ที่ตลาดนะตอนนั้น ก็จะมีค่าเงินประกัน ค่าเบี้ยประกันบ้านนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมักจะเกี่ยวข้องกับตัวเงินกู้ เพราะว่าหรือ loan นั่นเอง ก็คือถ้าเกิดสมมุติไม่มี home insurance เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะ process ไม่ได้อะนะคะ ก็เลยจะต้องมีการซื้อ home insurance หรือว่าประกันบ้านประกันมันเป็นประกันวินาศภัยตัวหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าถ้าบ้านเกิดไฟไหม้เกิด เขาเรียกนั่นแหละค่ะมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความเสียหายของตัวบ้านประกันตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ ตัว tax proration หรือว่าเป็นภาษีที่ อย่างที่บอกก็จะมีการแบ่งจ่ายกันว่าเท่าจำนวนที่จำนวนวันที่เราถือครองกรรมสิทธิ์ในแต่ละปี อย่างเช่นถ้าสมมุติเราซื้อในตอนที่คนขายเนี่ยได้จ่ายภาษีไปก่อนแล้ว ตอนนี้เราก็ปีนั้นเราก็ไม่ต้องจ่าย แต่ว่าเราก็จะต้องจ่ายคืนให้คนขายไปในช่วง ซึ่งเป็นสัดส่วน เวลาเท่าที่เราอยู่ เท่าที่เราถือครองกรรมสิทธิ์นับตั้งแต่วันปิดเป็นต้นไปอะนะคะhome warranty ก็จะเป็นตัวที่ประกันพวก ค่าเครื่องข้าวของเครื่องใช้ในบ้านที่ติดกับตัวบ้านนะคะ อย่างเช่นแอร์ เครื่องซักผ้า เครื่องล้างจานตู้เย็นอะไรทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นประกันอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ที่ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้ซื้อนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวที่ซีเรียสมากเท่าไหร่ ตัวที่ซีเรียสจริงๆ ก็คือจะเป็นตัว Home Insurance Home Insurance กับ Home Warranty จะเป็นคนละอันกันนะคะต้องจำง่ายๆ ถ้า Insurance ก็คือตัวบ้าน Warranty คือข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน appliances นั่นเองนะคะแล้วนอกจากนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกรายทางอย่างอื่น อย่างเช่นค่าโนตารี่อย่างเช่นถ้าบางท่านอาจจะไม่สามารถเดินทางไปเซ็นได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เป็นคร่าวๆสำหรับ closing cost นะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายในการปิดของฝั่งคนซื้อ ยังไงถ้ามีคำถามอะไรก็คุยกับ Real Estate Agent ของท่านได้ หรือว่าดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ในการซื้อขายบ้านในโซนในเท็กซัส โดยเฉพาะโซนออสติน ซานแอนโทนิโอ ขึ้นเหนือไปถึงคิลีน ฟอร์ตฮูดเบลตัน ยังไงถ้าสนใจโทรมาคุยกันได้ค่ะ